นี่
ลมหนาวลมหนาว ตั้งนาน เนี่ยตั้งนานนี่ อยู่ในบรรยากาศเยียตั้งแน่นอน ให้มันกระเดากระเดาตรุยคนโอ้
ชีพที่ ตังว่าถือคนเรา อันนี้ค่อนเทียบรถเลย <coughs> จะเปลี่ยนยังไง
បាទ
มันเปลี่ยนทุกอย่างเลย ยอมเป็นของ
เคยเปลี่ยนสัญญาเอาไว้
นี่เราเดี๋ยวจะ ปีน้อย เรียนไข่ไว้ก่อน เรียนไข่สัก2 ปี เรียนตะความเทียมเนี่ยมันทอดเทียมเลย แต่พวกนี้ร้อนนะเนี่ยของแท้ ตาเบียไม่เจอเนี่ยมีร้อน เดี๋ยวเรียนจบ ไม่ใจว่าทำไมเราควรกับเจ้าห้ามเลย มันห้ามเกินเนี่ยมีอะไรเยอะกว่า
បាទ
ใจว่าทำไมมาเรียน ลูกตามมาเรียนเดินเปิด เว้ยเนี่ย เอากระทรวงหมด
แต่ คนบัตรគេជឿហើយប្រាប់វាតកង ไม่ใจรถมือหนึ่งเนอะใจយើងមិនបានបលឡងទៅណាយើងបលតែទៅមកទៅមកបលចេញតែមានសង
ตา100 กว่าบาท100 กว่าบาทปีแสน นี่พี่อยากได้กว่าบาทยังแทบจะพลาดเลย เหลือ150,000 200,000อีกปี มันส่วนต่างส่วน แล้วเปลี่ยนให้หมด เข้าศูนย์ไปเลยไม่ต้องเข้าโลกหรอกเข้าศูนย์ให้ก็เปลี่ยนให้หมดเลยไม่ได้ของแท้ ถ้ายืมจะปันของแท้ เอามาส่งงวดรถนี้ปันเยอะละ8,000เป็นตังมาเนี่ยเป็นตังจะเปลี่ยน เม็ดเนี่ย คนปีนี้ออนแค่เมื่อมีอ่ะจะนับได้มีเงิน200,000ปีเดียวมีเงิน200,000แล้วนิ่งเลยนะ มัน เรียกมันเดือดร้อนเรื่องสตางค์เลย เรื่องเมียเป็นของ มาทำไมดีขึ้นมันต้องตามมาเรียน ห้ามปีเรียน ยืนขึ้นคอ ยืนวางแต่คนเจ้าเรานี่เจ้าคนเจ้านี่ โรงงานเปลี่ยนไปเลยไป แต่โรงงานให้แพงก็ไป อัดมาโทรศัพท์มาได้สมัยแย่มา ตายจะโบกคนเจ้าเอาไงเนาะ น้องเรียกมาว่านเรียกพ่อเมา แต่พอไม่ยอมติดแบบ ไอ้ตัวสั่งตัวลองสั่ง มาเธอกาจากรถคุยมือในเกียงคุยหรอก สลับไปตาม รถมาแล้วออกไปเฮ้ยตัวเอง จากรถคุยมือมาตามศูนย์แต่ลูกน้องคุยเลยไง ไม่ก็มันจะคุยมือมาตามศูนย์ โอ้ยเบื่อหน่ายเลย เพื่อจะอ้อยนี่นู่นใจตุย อย่านะผมมีกล้องนะ7765สุรินทร์จอหน้าอู่ผมถ่ายไว้นะ ลุงมานั่งหน้าบ้านอยู่ใส่หมวกใส่เสื้อกันหนาวอีก มาเล่นเน็ต ว่างก็ไม่มีแต่น้ำอยู่โทรศัพท์นะ ใส่โทรศัพท์แพงเดี๋ยวเด็กมันเอาไปนะยุ่งเลยนะ ทำเบรกครับ เปลี่ยนลูกยางเบรกเฉยๆครับ เจ้าของรถเงินน้อยครับทำแค่นี้แหละ ครับ ครับ ไม่รู้ช่างอูไหนเชื่อมมาดูเดี๋ยวทำมาทุเรศมากครับดีเอาทองเหลืองแต้มไว้ครับ กะจะไม่หลุดเลยครับ เคยใส่ปิ้นแล้วไม่อยู่เชื่อมติดเลยครับ <laughs> ยังไงไม่ก็ไม่หลุด เดี๋ยวถอดข้างนู้นเนี่ยเปลี่ยนลูกยาง4ตัวซ้ายขวาครับนู้นก็ต้องเปลี่ยน ข้างนู้นก็รั่วเหมือนกัน ดูตาเปล่าไม่รั่วแต่ไปดูใกล้ๆจะเห็นซึมอยู่ <coughs> ซึม ลูกยางมันซึมครับเนี่ยซึมแล้วเนี่ย เปลี่ยนเถอะ แรกว่าจะไม่ถอดเลยซึมแล้วเนี่ย เชื่อมทองเหลืองไว้อยู่ เช็คเบรก4ล้อครับเบรกหน้าก็ไม่หมดเหลือเยอะอยู่ เบรกหน้าก็เหลือเยอะครับ จานดิสเบรกพวกนี้อย่าไปเจียมันไว้อย่างนี้แหละครับไม่ต้องไปเจีย เหยียบเบรกแรงๆมันจะเข้าไปในผ้าเบรกมันจะเข้าไปในร่องจานครับทีนี้ใช้ได้แล้ว โอ้เรือเทอร์โบครับเทอร์โบต้องทำวันหลังเทอร์โบมันรั่ว เทอร์โบรั่วครับ ถอดข้างนู้นไปไงซื้อมา4ตัวนะ ดูยางเบรก
โอ้ตีสี่ตัวเอง
ถอดข้างนู้นเลยถอด ข้างนู้นไป เอาลูกยางมา เอ้ยไม่ไหว
เป็นเด็กโง่
อย่าให้เจ้าของรถเห็นนี่โอ้เดี๋ยวโกงลูกค้าได้ไงอย่างเงี้ย
เอาพวกเราใส่
อันนี้แท้หรือเทียมนี่ อย่าเอาตัวเก่าใส่คืนนะ อย่าไปทำอย่างนั้นนะ <laughs> รถรับนักเรียนด้วย